อยู่เลยตัวเดียว โอ้โห หยาบซะด้วย
วันนี้ test ROM DERPFEST นะฮะหรือว่า ROM นกฮูกนะครับ ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้างวันนี้นะฮะ อัตราการกดงานแล้วก็จำนวนเงิน อัตราการกินแบตเตอรี่นะฮะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงครับ โอเคเดี๋ยวไปกันเลยครับ
งานแรกนะครับก็ได้ที่ร้านชาวดอยนะฮะ ยืนยันถึงร้านนะฮะ สวัสดีครับลูกพี่6165ได้ยังจ๊ะ โอเคน่าจะได้นานแล้ว <laughs> โอเค <laughs> อย่าสลับกันนะ <laughs>
อยู่อะไรมาเยอะเยอะแยะ
ทำไม ทำไมออกเช้าอ่ะวันเนี้ย
ก็เมื่อวานกินเหล้าก็คืนก่อนอะ
อ่า
เข้าบ้านไปตี 3นั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนยันบ่าย
อ่า
2นอน
<laughs> เออเอาวันนี้ชดเชยใช่ไหมพักผ่อนเต็มที่
ยาวเลย
<laughs> สวัสดีครับ
โอเคค่ะถึงแล้วนะคะ
โอ้ครับถึงแล้วครับผม ตัวแรกก็ต้องยืนยันตัวตนก่อนนะฮะงานแรกเลย ต้องหามุมที่มีแสงนะครับ ถ้าไม่ชัดนี่ไม่ได้เลย เรียบร้อยครับ ไม่ได้เหรอ สำเร็จแล้วนะ โอเค เดี๋ยวมาลองกดงานตรง FPT ดูนะฮะ โอ้สมาชิกเยอะเลยวันนี้ มีทั่วทุกสารทิศ ดูซิว่างานมันจะวิบวับสักขนาดไหน ว้าว เครดิตไม่พอนะจ๊ะ อยู่เลยตัวเดียว โอ้โห หยาบซะด้วย โอ้ my god ส่งตรงตำรวจทางหลวง สวัสดีครับ ให้ไลน์แมนจัดส่งตามที่ปักหมุดเลยไหมครับ เดี๋ยวรอร้านรับก่อน ร้านนี้ยำจริงนะครับ คือเขาไม่ก็จะสนใจ ไรเดอร์สักเท่าไหร่นะ อันนี้เป็นหน้าตาของแอปที่อัปเดตใหม่นะครับ ก็มี ตัวย่อ 4 ตัวหลังนะ 9048 มีรายการอาหารอะไรบ้าง อย่างเดียวนะฮะ ข้าวหมูสามชั้นทอด น้ำจิ้มแจ่ว โอเค ร้านรับออเดอร์แล้วนะครับ ก็วิ่งไปรับ อาหารได้เลย ขอบคุณครับ น่ากินจัง แอปอัปเดตใหม่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะ ยืนยันถึงร้านอาหารนะครับ เมื่อก่อนมันจะต้องมีตัวเลขนับ เดี๋ยวนี้ไม่มีนะครับ ยืนยันการรับอาหารแล้วก็ร้านเตรียมออเดอร์เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ เดินทางไปยังปลายทางได้เลยนะครับ ก็มีเลขนะ4ตัวท้าย ของด้านบนนะครับ โอเค เดี๋ยวไปส่งอาหารกัน
Your destination is on the right.
มีงานหรือเปล่าแต่กดไว้ก่อน ครับผม ขอบคุณนะครับ ทานให้อร่อยนะครับ จบตรงไหนกดตรงนั้นนะครับ ไม่งั้นเปลืองน้ำมันนะฮะ ตรงนี้ก็จะมี KFC แล้วก็ Amazon นะฮะ ก็มีคนเฝ้า Amazon กันอยู่เยอะเลย ช่วงเช้าในรถมันค่อนข้างติดนะฮะ ได้ยังลูกพี่ <laughs> อ๋อได้แล้วกำลังไปส่งใช่ไหม โอ้ชุดใหญ่เลยนะนั่นน่ะ น่าจะมี500-600ใช่ไหม
600
โอ้ <laughs> รอหน้าร้านเลย ผม แล้วก็ตรงนี้แหละ
อยู่หน้าร้านเนี่ยไม่ติดให้มันรู้ไป
ถูกต้อง <laughs> อยู่จะถึงหลังคาอยู่แล้วมา ขอให้เด้งมาแค่นั้นแหละ
มา600
<laughs> ตัดเครดิตด้วยใช่ไหม600เนี่ย อ๋อโห ถ้าไม่ได้เครดิตจะไม่ได้เลยนะเนี่ย <laughs>
จากนั้นบาน
ต้องเอาเครดิตเข้าแลก <laughs>
สายขึ้นสายรถ
เรียบร้อยอุ้ย กาแฟพันธุ์ไทย
ได้เปล่า
<laughs> ได้ฝั่งนู้น <laughs> สั่งงั้นเอาเข้าไป
ดีนะได้
โรงเรียนแสงหิรัญโอ้ได้ย้อนกลับไปเดี๋ยวก็มาอีกแหละ
กูสั่งเยอะนะตรงนี้
<laughs> ใช่ไหม
ร้านสั่งกาแฟ
มันไม่ต้องเสียตังค์ถ้าสั่งอเมซอนเนี่ยเสียตังค์ฝั่งนี้ สวัสดีครับรอสักครู่ครับกาแฟพันธุ์ไทยฝั่งขนูนขออนุญาตปาด <laughs> ส่งไกลไหมนะ
ส่ง
นำไกล
ใช่
<laughs> ถ่ายไม่ผิด กาแฟพันธุ์ไทยนะฮะอยู่ตรงปั๊มพีทีนะฮะตรงข้ามกับปั๊มปตท.หลวงแพ่งนะฮะ โอ้รถจอดเต็มอัตราศึกเลย อ่าใช่ไหม ใช่เปล่า อ๋อไม่ใช่ <laughs> จูปี้ฟู้ด ที่178ครับ โอเค ครับ กำลังไปครับรอสักครู่ กันได้ครับ QR code เลยครับผม QR code
ห้องอยู่ไหนอ่ะ
ครับ
ยอดเท่าไหร่
สักครู่นะครับ235ครับ
ไรวิทย์
ใช่ครับผม ซ่อนรูได้เนาะ
เรียบร้อยค่ะ
ครับขอบคุณมากครับทานให้อร่อยนะครับคุณครู ขอบคุณครับ ตอนนี้มากดอยู่วัดศรีวารีน้อยนะครับซอยตลาดวัดศรีนะฮะซอย54พอดีไหลมาส่งตรงศุภาลัยการ์เด้นวิวนะฮะ ก็เดี๋ยวกดตรงแถวนี้ต่อ ถ้าขับกลับที่เดิมนะฮะก็จะเปลืองน้ำมัน เรื่องหมุดมาก่อนนะฮะ ไม่รู้จะมีงานเยอะสักขนาดไหน ในฝั่งนี้10 โมงนะฮะได้อยู่216 บาทเริ่มตั้งแต่8 โมงเช้านะฮะ เป็นไงป้าวันนี้ ได้กี่ออเดอร์แล้ว
พูดได้ทั้งใจอย่าพูดอีก
<laughs> งั้นไม่ถามแล้ว
ไหนมาแล้วก็ดีใจไหนไม่มาแล้วก็ รอ
<laughs> โอเค
รอ รออย่างเดียว
แต่ป้าก็ขาย ในหมู่บ้านพอได้อยู่ใช่ไหม
ก็พอได้อยู่เพราะว่า
พอได้อยู่
ถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่ายเยอะ
อืม
อยู่ในบ้าน
ใช่ครับทำกิน
ภาระอย่างอื่นลูกก็เอาไปหมดแล้ว
อืม <laughs>
เราก็
<laughs>
กินน้อยหน่อย
ครับ
เวลาขายดีก็กินเยอะหน่อย
<laughs>
ตามกระแส
ตามกระแส ขายดีกินหรู <laughs> ขายไม่ดีกินน้ำพริก
ขายไม่ดีก็กินข้างทาง
<laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณครับทานให้อร่อยนะครับ ตอนนี้เวลา บ่ายโมง48 นาทีนะฮะยอดอยู่ที่612 บาทนะฮะเดี๋ยว แวะ กินข้าวก่อนนะฮะ ตอนนี้ได้งานไหลมาที่ซอยเกกีนะฮะ รับจากร้านขนมถ้วยสูตรโบราณวัดศรีนะฮะ ค่าส่ง57 บาทนะฮะก็เดี๋ยว แวะรับประทานอาหารกินข้าวกินปลาก่อนนะครับค่อยดูกันต่อ นี่นะครับสั่ง ข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวร้านมาลองไร้นะฮะร้านประจำร้านหนึ่งที่รสชาติอร่อยใช้ได้เลยนะ 140 บาทครับ140 ไม่เป็นไรครับไม่ต้องรีบ <laughs> นี่ครับทานให้อร่อยนะครับ ครับผม ครับ งานนี้ก็เข้าบ้านแล้วครับก็
คุณคะสวัสดีค่ะเราได้บริการแล้ววันนี้กับลานเพทอัพ
9 ชั่วโมงโดยประมาณนะ ได้ประมาณ 900 บาทนะเดี๋ยวมาดูสรุปยอดกันนะครับ
อาณาจักรที่รวมสินค้าสำหรับคนรักสัตว์เลี้ยง บริการอาบน้ำตกแต่งขนด้วยทีมงานมืออาชีพและการดูแลรักษาจากสัตวแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ พร้อมรับของสม
จ้า กำลังไปครับลูกค้าดู GPS ให้มารอรับได้เลยครับ ตึก31นะ สวัสดีครับ
ฮัลโหล
ครับไลน์แมนมาถึงแล้วครับผม
ค่ะ กำลังลงไปค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ68 บาทครับ สักครู่นะ ขอบคุณครับทานให้อร่อยนะครับ มารอนานเลยสิ <laughs> เป็นยังไง
สำหรับวันนี้นะครับ วิ่ง test ROM DERPFEST นะฮะ มี10ทีโบรนะครับ ก็ วิ่งตั้งแต่ประมาณ 8 โมงจนถึงประมาณ 6 โมงเย็นนะครับ ก็ยอดอยู่ที่ 931 บาทจุด25 สตางค์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เริ่มวิ่ง ตั้งแต่กี่โมงนะฮะ แต่ดูสิ้นสุดก่อนนะครับ ก็รับงานล่าสุดในเวลา 17:16 น.นะครับ งานแรกนะครับ งานแรกนะฮะ วันนี้วันที่ 10 นะครับ 10 เดือน 6 2565 นะฮะ งานแรกนะครับ นี่ครับ รับได้ในเวลา 8:03 น.นะร้านชาวดอยนะครับสำหรับรอบนี้นะฮะ มีปัญหาอะไรไหมนะครับ กินแบตกว่าตัว Pixel Plus UI นิดเดียวไม่มากนะครับ การใช้กล้องใช้ ล็อกหน้าจอต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้สแกนหน้านะครับก็ปกตินะครับ Face Unlock นะครับ เดี๋ยวดูสแกนนิ้วนะครับ ช้านิดนึงนะไม่เหมือน Pixel Plus UI แตะปั๊บขึ้นเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูสแกนหน้านะครับ ล็อกก่อนนะ ฟึบ แต่พอสแกนหน้านี่ไวมากนะครับ ฟึบ นี่ฮะ โอเค ก็สรุปแล้วนะครับ ก็ไม่ต่างจาก Pixel Plus UI เท่าไหร่ สูสีนะฮะ แต่ก็มีบางทีที่มันอาจจะหน่วงๆได้ เป็นบางเวลานะครับ โดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ เหมือนเดิมครับ วิ่งไปทั่วนะฮะ มั่วไปทุกทิศนะครับ ไปตรงไหนก็กดตรงนั้นนะ แต่ก็มีขอบเขต อยู่ในบริเวณลาดกระบัง แล้วก็ โซนบริเวณนี้เท่านั้นฮะ ถ้าเกิดไปโซนอื่นที่ไม่รู้จักก็ ไม่กดนะฮะ ก็จะกลับเข้า โซนที่เรารู้จักร้านรู้จักสถานที่นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะ ฝากช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับผม